สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวแอป Notion นั่นเองแอป Notion นะคะที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้เป็น Planner เนาะ จะเกี่ยวกับว่าเราวางแผนการใช้ชีวิตในหนึ่งเดือนเนี่ยยังไงบ้างนะคะ คือเราจะมองเห็นภาพรวมก่อนเลยเนาะว่า หนึ่งเดือนเนี่ยเรามีกิจกรรมหรือว่ามีงานอีเวนต์สำคัญอะไรบ้างที่เราต้องทำนะคะแล้วก็ เราถึงจะไปลงรายละเอียดในวันนั้นๆเนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าแอป Notion เนี่ยเป็นยังไง และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของแอป Notion ที่ช่วยให้ชีวิตและการทำงานง่ายขึ้นมากๆโดยตัวแอปนะคะจะช่วยให้เราเนี่ยจดโน้ตแล้วก็จัดระเบียบข้อมูลเราสามารถสร้างหน้าจัดหมวดหมู่เพื่อที่จะได้ค้นหาได้ง่ายขึ้นค่ะ และหน้านี้นะคะจะเป็นหน้าที่รีวิวหนังสืออนิเมะที่เราชื่นชอบไว้ในพื้นที่เดียวกัน หน้าต่อไปนะคะจะเป็น Yearly Goal Tracker หรือว่าเป้าหมายสิ่งที่เราจะทำภายในปีนี้ Future Vision หรือว่าสิ่งที่เราคาดหวังในอนาคตว่าตัวเราเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น และนี่นะคะจะเป็นหน้าสุดท้าย Habit Tracker ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวแอป Notion ในวันนี้เนาะสำหรับใครเนี่ยที่อยากลองจัดตารางเวลาชีวิตเนี่ย เราแนะนำให้โหลดมากๆเลยนะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย